ครับพี่น้องครับ
ผู้ละซื้อว่าไง
อดใจแย่งกินข้าวตังคิงครับอดใจแย่งกินลิงต่างกระต่ายครับ
ครูครูบ้านหัวย่างครับครู
มือหนีมา
ครับที่บ้านหัวย่างครับ
มาแห่ครับพี่น้อง มาแห่ อืม กำลังหมายว่ายอคู่โดย เขาเอ่นว่าอย่างวะมกทายกน็อตครับ จาก บอปัทมกรครับ เอกครับ ครับพี่น้อง อืม ทีมงานวงกองเงา มือนี้มามาหลากหลายครับมือนี้มือปราบมือปืนมือปราบมาเหมือนครับเอื้อนมาเหมือนครับ วงกองยาวปฐมาศิลาศิลป์ ฟังคุณก็จะเป็นคู่นุ่มครับ ซ่องคู่นุ่มว่าเนี่ยเป็นไทยอ่ะ เออ
ต้องตามกันครับพี่น้อง
เออนุ่มอุดรครับนุ่มอุดรอันนั้น อันนั้นนุ่มอุดรแต่ว่าซ่องเฮานี่ซ่องคู่นุ่มออฟฟิเชียลอันนั้นนุ่มอุดรนอนตื่นสาย <laughs> เอาครับโคตร
เราทงครับ
โอ้เปลี่ยนแล้วครับแต่ก่อนเพิ่นเป็นนุ่มอุดรนอนตื่นสายเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นนุ่มอุดรหากินลอทง ออฟฟิเชียล
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ ฝากครับ
ฝากกันนะครับฝากกันนะครับเอฟซีผู้นุ่มครับ
อืม เออฝากคือกันเด้อครับทั้งนั้น มีคำว่าบ่ครับอัน
ตื่นเต้น
วายคู่นี่ไหมมีคำบอกบ่
มีอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ตื่นเต้นครับอัน
ฟังพูดกับเป็นคู่นูครับ คู่นูมือคีย์บอร์ดของเราครับมือนี้ครับ รับรองมวลกรุ๊ปเมฆครับ
ไงกุ๊บ
นักดนตรีทุกนี้โสดครับ โสดหมดทุกตัวเออทุกลาย ครับพี่น้องจังมาพบพ้อกันในตอน อ่าแห่ครับพี่น้อง อืม จังว่าพบพ้อกันในตอนแห่ครับ รับรองมวลแน่นอนครับชุดของเฮาครับ น้องครับ นี่แหละครับ ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานเฮาครับ ครับแห่นาคครับบาดนี้เขาเข้ากับสิผ้ามาเขา ขบวน อ่าขบวนแห่ครับ นี่คือการแห่ศิลปะ พื้นบ้านอีสานเฮาครับย่ามเพิ่นบวชเพิ่นก็สิมี การแห่วงของเฮา การภาคกลางก็สิเป็นแต่วง ครับ นี่ครับขบวนแห่ของนาคครับ เอาพี่ครับพี่ครับ เอาพี่ครับพี่พี่ อันนี้นาคครับอันนี้พระนาคครับ อันนี้พระนาคครับ อันนี้พ่อนาคนะครับ อันนี้แม่นาคครับ โอ้โห มีใบร้อยเอาไหมนะครับเอาไหมมีใบร้อยด้วยครับ มีใบร้อยด้วยนะครับมีใบร้อยด้วยนะครับ
ไปว่าไม่อีสานแรกกับจงแขนเป็นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เสียงกองเสียง เบียดเสียงขึ้นยังดังกองไม่ถึงแรงวันจังไดพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพที่เรียนสปอร์ตครับ ที่ให้จ้างวงเข้ามางั้นนะครับ หางเครื่องครับหางเครื่องขอเสียงหน่อยเร็วหางเครื่อง หางเครื่องครับหางเครื่องขอเสียงหน่อย สำหรับผู้ใดนะครับเด้อบัตรพร้อมพัน แดงยี่สิบแดงยี่สิบที่ไม่ได้ใส่แล้วนะครับแดงยี่สิบเก่านะครับ สามารถมานำเป็นรางวัลครับมือกลองได้เลยครับแดงยี่สิบเก่าที่ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นว่าวิถีคนอีสานครับ งานบวชครับ งานบวชก็มีการจ้างกองเหย้ากองแห่
อยู่ในเมืองฝ่ามีกระแดดผมพี่น้องเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กินเราเมาพี่น้องเลย
ให้ช่องครูหนุ่ม Official ในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ